เพราะไม่รู้จึงอยู่มาในหล้าโลก เพราะไม่รู้จึงทุกโศกในสงสาร เพราะไม่รู้จึงเป็นเราเขลามานาน เพราะไม่รู้จึงร้าวรานเผาผลาญตน ไม่รู้คืออวิชชาเป็นรากเหง้าของการเวียนว่ายตายเกิดและทุกข์ทั้งปวง เพราะไม่รู้จึงอยู่มาในหล้าโลก เพราะอวิชชาปิดบังเราจึงเวียนเกิดอยู่ในโลกนี้ ไม่รู้ทางออกจากสังสารวัฏ เพราะไม่รู้จึงต้องทนทุกโศกในสงสาร ความไม่รู้ทำให้ต้องทนทุกโศก เวียนเกิดเวียนตายในสงสาร หรือวัฏฏะสงสาร เพราะไม่รู้จึงเป็นเราเขลามานาน อวิชชาทำให้ยึดถือว่ามีตัวเรา ตัวตน หลงผิดมานานแสนนาน เพราะไม่รู้จึงร้าวรานเผาผลาญตน อวิชชาทำให้ทำกรรมชั่ว ผลักใจไปในความทุกข์ ร้อนรุ่ม เหมือนเผาผลาญตนเอง เพราะอวิชชาจึงมีภพชาติ ความทุกข์ การยึดถือ และการเบียดเบียนตนเอง เพราะไม่รู้ เราจึงเกิดมาในโลกนี้ เพราะไม่รู้ เราจึงต้องทนทุกข์และโศกเศร้า เพราะไม่รู้ เราจึงหลงคิดว่ามีเรายึดถือมาตลอด เพราะเราไม่รู้ความจริงแท้ของสิ่งทั้งหลาย เราจึงต้องเวียนเกิดมาในโลกนี้ ชาติแล้ว ชาติเล่า ดำเนินชีวิตโดยไม่เห็นหนทางพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้ว่าจะจบวงจรแห่งการเกิด แก่ เจ็บ ตายได้อย่างไร ความไม่รู้ทำให้เราตาบอดต่อความจริง จึงต้องพบกับความทุกข์ ความเศร้า ความผิดหวัง ถูกพันธนาการไว้ในวัฏฏะแห่งความอยาก ความยึดถือ และความไม่พอใจ ไม่มีทางพบความสงบที่แท้จริงได้ ด้วยความไม่รู้นี้ เราจึงกระทำสิ่งที่เป็นการทำร้ายตนเองและผู้อื่น สร้างความทุกข์ให้ตัวเองด้วยโลภะ โทสะ และโมหะ เหมือนเราจุดไฟเผาหัวใจตัวเองด้วยกิเลสและความคิดชั่วร้าย เผาผลาญชีวิตด้วยผลกรรมที่ทำไว้ มีเพียงการรู้แจ้งและกำจัดอวิชชาเท่านั้น ที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ เห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง และหลุดออกจากวัฏสงสารแห่งการเกิดและตายได้อย่างแท้จริง